สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel Anime Fantasy Game นะครับ วันนี้พามาเล่นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ เกม Ragnarok X New Generation นะครับ เป็น MMORPG แบบ 3D นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเปิดในเซิร์ฟไต้หวันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็น่าจะเปิดในเซิร์ฟ SEA ต่อไปเนาะวันนี้มาลองดูกันก่อนนะครับว่า Ragnarok ภาคนี้ จะเป็นยังไงนะครับ จริงๆเกมนี้เปิดทดสอบ Closed Beta ไปหลายรอบแล้วคราวนี้เปิดจริงแล้ว เปิดเป็น Open Beta นะครับ อันดับแรกนะ เลือกเซิร์ฟเวอร์ได้ก่อนเลย นะครับ นี่ จะมี 3 เซิร์ฟนะครับ อันนี้เป็น เซิร์ฟที่เราเล่นไปก่อนหน้านี้ในการทดสอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มใหม่นะครับ จะมีเซิร์ฟอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะว่าอะไรนะ โอเค อ๋อ เซิร์ฟเต็มนะครับ ต้องหาเซิร์ฟที่มันเป็นสีเหลืองๆนะครับ ถ้าสีแดงเนี่ยมันเหมือนหนาแน่นนะครับ โอเค ไปแล้ว แต่ต้องจำชื่อเซิร์ฟที่เรา สร้างตัวละครไว้ด้วยนะครับ แต่จริงๆมันก็จะมีให้เราเลือกเนาะ โอเค เริ่มมานะครับ ก็คือสร้างตัวละครก่อนเลย ก็เลือกทรงผมเหมือนเดิมนะครับ เอาทรงนี้แหละ แล้วก็ สีของผม สีน้ำเงินแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ใส่ชื่อตัวละครนะครับ ชื่อตัวละครของเรานะ แล้วก็กดตรงนี้ต่อนะครับ เพื่อไปเลือกดวงตาแล้วก็ สีดวงตานะครับ ตาสีแดง เอาตาสีเทาดีกว่า โอเค หน้าตาประมาณนี้ ดูเมอเมอดี
嗨嗨，别左顾右盼啦，我说的就是你。
เข้ามาแล้วนะครับ ตัวเกมจะเป็น 3D นะ ปรับหมุนได้หมดนะครับ
你一定也是要去报到的初心者吧？
ลักษณะเกมจะเป็นเหมือนเกมมือถือทั่วไปนะ
来这里来。
ก็คือทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนอาชีพเลือกอาชีพ การต่อสู้นี่จะคล้ายๆพวกลูน่า หรือว่า Ragnarok M เนาะ เริ่มมาเขาก็จะให้เราลงทะเบียนก่อนนะครับ
前往欧里迪拉学院报到的新生，一定要先进行初心者登记哟。
ถ่ายรูปลงติดบัตร แล้วก็ใส่ information ตัวเองนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับลักษณะนิสัย อันนี้คือร่าเริงเหรอ ดูหน้าดิ ดูหน้าพี่ด้วย
有任何不懂的，把手放在我旁边的这本书上，就可以领取属于你自己的学员手册啦。
โอเคให้กด สัมผัสที่หนังสือนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็จะได้รับของมานะ ตรงนี้ skip ไปได้เลยเนาะ ปึ๊บเรียบร้อยได้เซนี่แล้วก็ได้ EXP level up มานิดหน่อย
琪琪先去喷泉前面等你，然后我们一起留下纪念照吧。
ว่าแต่ เรายังต้องอยู่ตรงนี้นานไหมเนี่ย ได้เดินไปตรงอื่นแล้วนะครับ ก็เขาจะให้เราเดินมาถ่ายรูปตรงนี้นะ ปึ๊บแต่ต้องระวังคนอื่นบังด้วยนะครับ ถ่ายกับนี่ดีกว่า NPC น่ารัก อันนี้แอบดูอิจฉา โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะแบ็กกลับไป ไปต่อไปต่อ
有任何不懂的，
เสียงเพลงในเกมนะครับยังเป็นธีมเพลงต่างๆที่คุ้นเคยนะอันนี้เป็น
杰罗德应该就在玫瑰红酒馆，
เพลงของปอนเตร่าเนาะ
请你快点把它带回来，拜托拜托。
กดรับของข้างบนได้ด้วย เดี๋ยวไม่ใช่กดไปโผล่ป่าบาโฟเมตร้องไห้เลยนะ เลเวล3เนี่ย โอ้โหแต่ละคนคนเพียบเลยนะครับแต่งชุดกันมาหรูๆเปลี่ยนอาชีพกันหมดแล้วอ่ะเรายังเป็นโนวิตอกต่อย เดินงอกหน่อยอยู่เลย รอเราอีกแป๊บ อันนี้มันเป็นโรงแรมนะครับเป็นบาร์เนอะ
瞧见那边的点唱机了吗？
มีวงดนตรีอยู่ข้างบนด้วย
仔细挑一张好唱片，
โอ้ไปดูวงดนตรีแล้ว
然后我们再坐下来畅谈。
น้อง mermaid แล้วก็ เหล่าสัตว์แถวแถวปอนเตร่านะ นำมาโดยเจ้าไอ้ตั๊กแตน grasshopper นะครับตัวนี้นี่ไฟโบยิงมันเลย โอเคข้ามไป ไปกันต่อ
啊。
ก็อันนี้จะเป็นเหมือนพวก tutorial ทั่วไปนะครับ เขาเรียกว่าเป็น Novice Training Ground อะไรพวกนี้สิเนาะ ตรงนี้อันแรกนะครับถ้ากดแล้วมันไม่ไปนะเขาน่าจะให้เราฝึกการกดเรื่อง combo ตรงนี้นะครับ command สิเนาะ เรียบร้อยผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
啊，
ปึ๊บ
像你
แล้วเขาก็ให้เรา add เพื่อนนะครับ1คน
怎么样，
เอาคนนี้ได้ไหมเลเวล 14คนนี้ไม่เอาอะเลเวลน้อย
乖宝宝找到朋友？
<laughs> เรื่องมากอีก โอเคไปต่อ
真正的
เลเวล4แล้ว พอเลเวล10นะครับเราทำตามไอ้ตัว Training Ground เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ
酒馆的门就在那边。
พอเลเวล10 เราก็จะเปลี่ยนอาชีพได้เนาะ
美丽的伊莎贝拉，
ไม่นานไม่นานเล่นไม่ยากเลยนะครับ
下个交心节我还会回来。
จริงๆ status น่ะเราอัพได้เลยนะครับหรือว่าจะรอไปตามสายเลเวลสายอาชีพก็ได้นะครับเนี่ย status มันจะมี 5-6 อันนะครับเป็น strength
你们竟然耽误了那么久。
AGI Strength AGI INT หรือ VIT ก่อนกันกดดูตรงนี้ได้นี่ไง Strength AGI VIT INT Dex Luck นะครับ เนี่ยเทียบตัวอักษรเอานะตรงๆนะครับ Strength AGI VIT INT Dex Luck แต่ว่า ถ้าเราจะไปรออัพตอนอัพคลาสแล้วก็ได้นะครับอัพเลเวลแล้วก็ได้
有任何不……那我们赶快前，沿着这条路向前走，就是普隆德拉大门了。我们快走吧。
โอเคได้มีดสั้นมา1อัน แล้วก็เขาจะให้เราออกนอกเมืองนะครับไปแถบบริเวณปอนเตล่าฟิลนะ โหมี knight ชุด knight อย่างเท่เลย หลุดมาที่ field แล้วนะครับ ระบบ field ของเกมนี้มันจะแบ่งเป็น channel ด้วยนะ โอ้โอเหมือนจะมีเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะเป็น พวกฝูงโปลิงกำลัง จะมาไล่ทำลายน้องผู้หญิงคนนี้นะ โอเคเรา skip ไป ตามหลักเราเป็นพระเอกก็ต้องตามไปช่วยนะ โอเคเขาจะให้เราไปจัดการกับโปลิงนะครับจำนวน5 ตัว
哈哈，现在轮到指导员登场了。初心者，
นี่เขียนไว้ด้านล่างด้านซ้ายนี่นะครับ
现在拿起你的短剑。
ตีไปแล้ว1ตัว2ตัวต้องมาคอยจิ้มทุกตัวเลยเนี่ย แทงเข้าไป ล็อกเป้า
哎，
เรียบร้อย
这些玻璃还真是纠缠不休。别哆嗦，
แล้วก็เหมือนให้เราใช้ skill กับโปลิงนะครับ 3ตัว3ทีเนาะ
给他们狠狠一记重击。
อ๋อแล้วจัดการ3ตัวนะครับ skill เหมือนโนวิทมีแบตเลย ระหว่างที่เราจัดการโปลิงนะเจ้า โปลิงคิงโปลิงเนี่ยมันก็จะมานะครับ
初心者，你得躲开国王玻璃的技能，这家伙比普通玻璃强力得多。
โอ้โหมีชาร์จ skill มาแล้วเขาเตือนให้เราออกจากวงนะครับ ปล่อยน้องคนนั้นตายคนเดียวเลย
你已经尽力了，
แล้วเราได้ skill ใหม่มาแล้วนะครับเป็น Trick Death นะ
现在我来教你全身而退的技巧。
ให้ลองกดใช้นะครับ ตาย แกล้งตาย
停手吧，你应该不是邪恶的魔物，
ก็จะมีคนมาช่วยเคลียร์ปัญหาให้เรานะครับ
你到底为什么要欺负我的学生？哼，你们这群小偷，
โอเค ในส่วนของเนื้อเรื่องนี้เราข้ามไปนะครับ
快把天使！
จะเอาแค่วิธีเล่นพอเนาะเป็นแนวทาง
使用紧急技能，就可以在关键时刻进行自我救助。
แล้วก็เราได้ skill เหมือนกับ รักษาแผลตัวเองนะครับเหมือนเป็น heal โอ้โห300ถ้าเทียบกับ Ragnarok ที่เป็นของ PC ถือว่า heal แรงมากเลยนะ300โนวิทนะครับ
国王波利提到的天使波利的光环。
โอเคทำ quest ต่อ
那么，寻找光环的事就拜托你了。
唉，那么我就要。
我们分头行动吧，
ตอนนี้เราเลเวล
先在光环丢失的地方探查一下。
6 แล้ว เขาจะให้เราเก็บของแถวนี้ไปก่อนเรื่อยๆนะครับตาม quest เลยคือเล่นตาม quest เนี่ยไม่ยากนะครับเขาจะบอกหมดอยู่แล้วว่าให้ทำอะไรเรื่อยๆนะครับ ถึงจะอ่านไม่ออกแต่ว่า ก็พอเดาๆได้เนาะ ใครอยากโหลดมาลองเล่นก่อนนี่ก็โหลดได้ในคูแอปเลยนะแล้วเดี๋ยวผมลงเป็นลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคลุยกันต่อโอ้ตรงนี้ลูนาติกเพียบเลย เก็บ ในเกมนอกจากการเดิน quest เก็บเลเวลแล้วเนี่ยเนาะจะมีการล่าบอสนะครับแล้วก็ลงหอคอยร้อยชั้นรวมถึง PVP ระบบ Guild War ก็น่าจะมีนะครับ คนเยอะมาก โอเคเขาจะให้เราพยายามหาทางปีนขึ้นไปข้างบนนะครับ ปึ๊บแล้วก็สำรวจตรงรังนกตรงนี้นะ ก็จะได้เหมือน มงกุฎเนาะแองเจิล แล้วก็ปีนกลับลงไปนะครับ อ๋ออีกามันขโมยแองเจิลมานะครับ ไอตัวเหมือน หมวกเทวดา
谁说？
โอเคตรงนี้เราข้ามได้เลย เพื่อความรวดเร็ว ในเกมยังถือว่าเดินค่อนข้างช้านะผมว่าแต่ว่าน่าจะมีระบบสัตว์ขี่นะครับ คือน่าจะมีสุ่มแบบสัตว์ขี่ให้เดินเร็วอะไรแบบนี้เนาะ โอเคมาคุยกับเจ้าแองเจลิงเนาะ นี่ แล้วก็น่าจะผ่าน quest ขั้นต้นนะครับ
这钻石可以送你玩出国。
แล้วก็ได้รับของรางวัลนะครับ เป็น สัตว์ขี่โปริงนะทุกคนน่าจะได้เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็เดินทาง217 เมตร ไปที่สวนสนุกด้านหน้าเมืองปอเตล่านะครับ
你总算赶上了。
เรียบร้อยเข้ามาแล้ว
有任何不懂，
ได้รับบูทด้วย ดีแฮะไม่ต้องตีหนอนแดง
千万别记错喽！制作学院帽的材料是5个华丽的绒毛、
แล้วก็เขาจะให้เราไปจัดการตัวอะไรเนี่ย 5ตัว
一颗跳舞草和5 个幸运三叶草。
แถวนี้ มีลูนาติกสงสัยจะเป็นเจ้าลูนาติกหรือเปล่า ใช่จริงด้วย คือเรากดที่ quest เลยก็ได้นะครับเนี่ยมันก็จะอัตโนมัติให้เรานะครับหรือเราจะเดินนะครับแล้วก็กด auto หรือว่าจะตีเองได้หมดนะ แล้วแต่ความชอบนะครับจะเดินใส่ skill เองก็ได้นะ เรา auto ตาม quest ไปนี่เราเลือกได้นะครับว่าจะตีตัวไหนบ้างนะใน map เหมือนลูน่าเลยที่จะมีเลือกใน map นะครับว่าตีตัวอะไรบ้างนะ ใช้ในการเดิน quest แล้วก็เก็บเลเวลได้นะครับ โอเคตีครบ5ตัวแล้วไปเก็บของก่อนโหทำไมคนนี้มีหมวกเท่อะ เติมตังค์ใช่ไหมนาย <laughs> เป็นโนวิสแต่มีหมวกอย่างเท่เลย โอเคมาเก็บต้นไม้ริมน้ำ แล้วก็ไปตีอะไรอีกแล้ว5ตัว ถือว่าเดินทางค่อนข้างไกลนะเนี่ยเกมนี้ โอ้มาที่แปลงผักนะครับคราวนี้เราจะต้องมาตีเจ้าฟาบี้นะ เพื่อหาการ์ดหนอนไม่ใช่นะ <laughs> ให้มาตีฟาบี้ที่มาทำลายแปลงผักนะครับ จัดการพวกมัน5ตัว โอ้ยคนนั้นเป็นนักดาบเหรอมี skill อะไรอะ Magnum Break ด้วย มีแบตด้วย เราก็มีโนวิสตีท่าไม่ตาย เขาโชว์ skill ใส่เราอะเราฮิวได้นะ300 โอเค warp กลับมาได้นะครับที่สวนสนุกเหมือนเดิม
嗨，你好，我是微笑小姐，请问需要什么服务吗？坐好了，
เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้รับหมวก
快戴上看看。
เหมือนหมวกกัปตันเลยเนาะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดีมีชาติตระกูลขึ้น
有任何不懂的，南门专列的搭乘点就在前面，我们快出发吧。
มีหมวกแล้ว แล้วก็ได้รับผ้าคลุม1อันด้วย กดใส่เลย ตอนนี้เราเลเวล9แล้วนะใกล้จะได้เปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับ เขาก็จะให้เรานั่งรถไฟนะครับ ขึ้นรถไฟเลย ออกเดินทาง แล้วเรามานั่งกับใครเนี่ย แถว3เลย โอเคเอาเป็นมานั่งกับผู้หญิงน่ารักก็โอเค รถไฟออกเดินทางไปที่ไหนไม่รู้ โอ้ข้างหน้ามีเรือด้วยนะครับหรือว่าจะไปที่เรือเอ่ย ว่าแต่รถไฟขึ้นบันไดไม่ได้ใช่ไหมโอเคครับเรามาส่งตรงบันไดนี้นะครับ อ่ะแล้วเราก็จะได้เดินทางไปที่ท่าเรือนะครับ เพื่อน่าจะใกล้ไปเปลี่ยนอาชีพแล้วล่ะ เลเวล9แล้ว
去和卡鲁船长打个招呼吧，航行可全靠这位先生了。
ปึ๊บ ลงทะเบียนก่อน กดอันไหนดีไม่รู้ผ่านไปเลย ไม่รู้กดผ่าน อ๋อได้นั่งเรือไปที่เมืองอิสลูดนะครับ อิซูดนั่นแหละ โอ้เสียงเพลงที่คุ้นเคย เตรียมตัวจะลงเบียรันไอซ์แลนด์ไปหาการ์ด หาฟินเฮมนี้หรือเปล่า แหล่งตั้งหลักของหลายๆคนตรงนี้ติดอีกรอบหนึ่งก็ให้กดโจมตีนะครับ นี่โชว์ skill ซะหน่อย ทีนี้เราก็จะผ่าน quest ได้ใช่ไหม ยังไม่ผ่านอีกเหรอ เอาตีธรรมดาเรียบร้อย
有任何不，现在琪琪要带你好好了解一下伊斯鲁德岛，跟我来吧。
ได้แล้ว ปึ๊บ ได้ชุดมาด้วย โอ้คนนั้นมีกิวอะไรอะเป็นรูป cover เลย
这里是香槟兰集市，伊斯鲁德岛商人们的聚集地。前面是海滨公园，学员们闲暇时都喜欢在这里野餐，看看花，钓钓鱼，很惬意，对吧？
โอเค ขึ้นมาที่ด้านบนนะครับเหมือนจะเป็นสมาคมเปลี่ยนอาชีพเนาะ
穿过这扇门，就是克里图拉学院啦。
เสียงเพลงนี่เหมือนสมาคมนักดาบ
任何不懂，店长大人就在转职大厅里等待各位初心者的到来，
ไม่สิเป็นเสียงเหมือนในปราสาทพอนเทล่าสิเนาะ
快过去见他吧。
มาถึงสมาคมเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับ
只要像冒险家一样思考
นี่ก็จะมีพวกผู้อาวุโสนะครับแนะนำเกี่ยวกับ
这三个问题，并不。我从你眼前站到我的面前来，我会将克里图拉学院历代冒险家的力量凝聚在你身上，让你领略到每种冒险职业的奥。
อาชีพนะ ปึ๊บ เราจะสามารถ เลือกอาชีพได้ทั้งหมด6อาชีพนะครับจะมีนักดาบนะครับ มีอะโคไลท์ แล้วก็นักเวทนะเป็น mage นะครับ แล้วก็โจรนะ thief นะครับแล้วก็นักธนู archer รวมถึง merchant พ่อค้านะครับ สามารถกดลอง skill ได้นะครับ คือกดตรงซ้ายนี่นะปึ๊บเข้าไป แต่ว่า skill ที่เขาให้เราลองเนี่ย มันเหมือนจะเป็น skill ตอนที่เป็น Knight แล้วนะครับ อันนี้เป็น Knight สายหอกด้วย นี่มี Bash นะครับ damage 754 เพราะว่าเราไม่ได้ up status นะครับ อันนี้ Magnum Break เนาะ แล้วก็ Endure แล้วก็ Provoke ได้ มี Bowling Bash นะครับ เหมือนปกติเลย แล้วก็อันนี้จะเป็น Acolyte เขาก็น่าจะให้เราลอง skill ตอนเป็น Priest เนาะ มี heal นะครับ โอ้ heal ทีละ 3,000 นี่ขนาดไม่มี status นะ แล้วก็ Blessing นะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนเป็น Holy Light เนาะ อันนี้เป็น Angelus เนาะ แล้วก็โอ้มี Sanctuary ด้วย ระหว่างที่ตีมอนไปด้วยเนี่ยเราก็จะ heal ตัวเองไปด้วยนะครับ โอเค มาดูของนักเวทบ้างดีกว่า ปึ๊บ นักเวทก็จะมี Fire Bolt นะครับ ยิงลูกเดียวเองเหรอ แต่จริงๆผมว่ามันน่าจะมีหลายลูกนะ แล้วก็อันนี้เป็น Soul Strike นะครับ Fire Wall แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเป็น Frost Diver ใช่แข่งมาแล้ว แล้วก็ อันนี้เวทอะไร Fire Pillar หรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอาชีพของ Assassin นะครับ เป็น Thief ก่อนนะ แล้วเขาจะให้เราลองอาชีพสาย class Assassin นะครับ มันจะมีปามีดเนี่ย 1,100นะครับ แล้วก็อันนี้อะไรตี กากบาทชึบชึบแล้วก็ ดาบมีดที่ติดพิษนะครับ ธาตุพิษ แล้วก็อันนี้หายตัวได้ด้วย cloaking นะ อันนี้ hiding เนาะ มันจะมีทั้ง cloak แล้วก็ hiding นะครับ hiding นั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็น Sonic Blow โหแรงมาก 3,384 นะครับ แล้วก็นักธนูนะครับ นักธนูก็แน่นอน Double Staff นะครับ แล้วก็ Arrow Shower อันนี้มีเหมือน โห skill อะไรไม่รู้ยิงก็ติด stun ด้วย ถือว่านักธนูโกงอ่ะ stun ได้ด้วยเนี่ย แล้วก็มี stop นะครับ แล้วก็เพิ่มเด็กความแม่นยำได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็พ่อค้าเนอะ ปึ๊บ มีตังฟาดนะครับ แมมโมไนท์อะไรพวกนี้เนาะ เอารถเข็นฟาด มี stun เหมือนกันนะตัวนี้ นะครับ ก็สนใจอาชีพไหนก็ลองเลือกเอาแต่ว่า Ragnarok เนี่ย นักธนูจะได้เปรียบใช่ไหมในการเก็บเลเวลนะครับ status ของแต่ละอาชีพก็จะมีบอกอยู่ข้างบนคร่าวๆนะ ประมาณนั้นเองนะครับ ปึ๊บโอ้เร็วเกินไปอ่ะเดี๋ยวตัวนี้เราลองเล่นเป็น อะไรดี ตัวอะไรดีอยากเป็นนักธนูอ่ะ หรือว่านักเวทดีลองเวทแล้วกันเพราะว่าเวทมันจะค่อนข้างหลากหลายนะครับ ลองเป็นเวทก็ได้ ปึ๊บ กดต่อ เขาจะให้เราลองใช้เวทนะครับมันจะมีเวทอยู่2สายนะเนี่ยกดสลับเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้สายฟ้า โอ้โห Meteor โอ้ถือว่าไล่เร็วนะเกมนี้เนี่ยเวทนะครับ อันนี้อะไร Heaven Drive นี่ Storm Gust ด้วย แข็งไปเด้ อันนี้เวทอะไรเนี่ย <laughs> เวทดินนะครับแล้วก็อันนี้เป็น จูบิเทลเนาะโอ้เวทนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะไม่ได้เล่นนานมากนะครับ โอ้มีแควกไม้ด้วย โอ้ตัวมาเพียบเลย ปึ๊บ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเวท Storm Gust เยอะๆอย่างนี้ต้อง Storm Gust โอ้โดนตีแล้วไม่โดน เบรกเวทด้วยนะ Storm Gust ต่อด้วย Heaven Drive โอ้โห combo Quagmire แล้วก็จู ไปเรื่อยเลย Meteor ไปโอ้เวทไล่เร็วดีอะใช้ได้ โอเคเจอกับเจ้าบอสนี่แล้ว โอ้เวทนี้ไล่ช้าหน่อยหนึ่งนะน่าจะเป็น Soul Strike หรือเปล่า นี่ Quagmire ให้เดินช้าแล้วก็ยิง โอ้ยผมว่าทำออกมาได้เอาตรงๆนะจากคนที่เคยเล่นลูน่าด้วยนะทำออกมาได้ดีกว่าลูน่านะครับ ดีกว่าเยอะเลยแหละ การ combo เวทอย่างเงี้ยดู มีเดินเดินไปแล้วก็ใช้ได้ด้วยนะ ดีกว่ามากครับดีกว่ามาก โอเค ก็จะเป็นนักเวทนี่แหละไป ใช่ ปึ๊บในที่สุดก็เปลี่ยนอาชีพได้แล้วนะครับเดี๋ยวขอไปรับของนักเวทก่อนนะ
我从你眼中看到了无，我从你眼去聆听导师的教诲吧，一定会对你有所启示。
魔法
โหเกมนี้นี่ถ้าเข้า SCA นะ
是无法用语言描述的，
คาดเดาได้คร่าวๆเลยนะ <laughs> ว่า
无法用语言描述，
MMO อันอื่นในไทยนี่คงแบบ
是无法用语言
ลำบากเหมือนกันนะ
是无法用语言描述，
โอเคเดี๋ยว
魔法是无法用语言描述。
ต้องทำอะไรต่ออันนี้ น่าจะเกี่ยวกับ status นะครับ กดตรงนี้นะครับ ปึ๊บแล้วดู status เดี๋ยวนะอันนี้สิ ปึ๊บ โอ้ยกดไม่ได้มันติด เราสามารถเลือกสายได้นะครับนี่ สเตนวิท <laughs> เดี๋ยวก่อน เราเปลี่ยนคลาสแล้วนี่ใจเย็น
魔法。
โอเค กว่าจะผ่านตรงนี้ได้ติดอยู่พักหนึ่ง ขอไปเปลี่ยนอาชีพก่อน
马伊斯院长已经在晨曦圣殿等着你啦，
เรื่องการเลือกสาย status เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนอาชีพให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
为你准备了惊喜哟。
ต้องเปลี่ยนเครื่องแบบก่อน
你总算来了，到我跟前。
ปึ๊บ เราก็จะได้รับการร่ายมนต์คาถานะครับจาก เหล่าอัศวิน
那么
master ของอาชีพต่างๆหรือเปล่า
我们就开始吧。
แล้วก็ตาลุงนะครับ <laughs> ดูหน้าผม
现在转职仪式正式开始。女神瓦尔基里，请注视站在我面前的年轻人，
เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนอาชีพขั้นแรกนี่มันต้องแบบ
他拥有不凡的资质，
อลังการงานสร้างกันขนาดนี้เลยเหรอ
也拥有澄澈的内心。请赐予他祝福，
แล้วอาชีพพ่อค้าดูหนวดนี่ firm เลย
愿勇气常驻心间，愿友谊与你相伴，愿你的强大不仅在肉体，更在内心。愿你将这份力量使用在任何需要你的地方。
และในที่สุดเราก็ได้เปลี่ยนอาชีพเป็น ฟืบ
也许未来的道路，鲜花与荆棘争艳，
อ้าวยังไม่เปลี่ยน เวทยังไม่จบ
眼泪与笑声交织，鲜血与荣耀辉映。
ในที่สุดเราก็ได้เป็น mage แล้วนะครับว่าแต่ mage ถือดาบด้วยเหรอ
现在我宣布，你已经是一名合格的魔法师了。
เราเป็นผู้ใช้เวทมนต์เลยนะครับ magician เนาะ เรียบร้อยเรียบร้อย หลังจากนี้ก็จะมาแนะนำเรื่อง status นะครับคือให้เรากดอันที่3นี่นะแล้วก็กดตรงปุ่มนี้นะครับเราจะเลือกสายการเล่นของ mage ที่เราจะเล่นได้นะครับโดย mage สายทั่วไปเนี่ยก็จะเป็น int dex นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสาย เน้น PK นะครับ PVP ก็จะเน้นเพิ่ม VIT ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น mage สายไฟอ๋อ mage ไฟหรือ mage น้ำก็ได้นะ ชอบร้อนแรงหรือว่าเยือกเย็นเราเป็น mage สายน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับ กดตกลงนะครับมันก็จะอัพ status ให้เรานะครับเน้นมาที่ INT แล้วก็ค่า DEX นะครับหรือเราจะอัพเองก็ได้นะเนี่ย INT กับ DEX นะครับอันที่4แล้วก็5เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเลือก เดี๋ยวนะมันบัง ตรงนี้อันที่4นะครับ INT แล้วก็อันที่5เป็น DEX นะครับ DEX เยอะไป INT หน่อยหนึ่ง โอเค ปั๊บเรียบร้อยนะครับ ไป ก็จะไปเล่นต่อได้นะครับเราสามารถเลือกได้นะว่าจะใช้ เป็นคาถามือเดียวหรือว่า คาถาสองมือนะครับถ้าคาถามือเดียวเราก็จะได้โล่มาด้วยนะ แต่ว่าค่าเวทมันก็น่าจะลดลงเนาะ เมดมันต้องยืนหนึ่ง ในการแลกเลือดอยู่แล้ว <laughs> โอเคลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับใส่ชื่อนะ ลงภาพตัวเองแล้วก็คอมเมนต์ประทับตา แค่นี้เราก็จะไปผจญภัยในโลก Ragnarok ได้อย่าง
我从你眼中
สนุกสนานขึ้นแล้วนะครับ
仔细观察我身后的心之作，
เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยนะครับ โอเค
你会有所感悟。
ปึ๊บ อ่ะก็เอาเป็นว่าสำหรับรีวิวแรกนะครับสำหรับเกม Ragnarok X New Generation นะครับ ก็เอาเป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะ แล้วเดี๋ยวผมจะ ลองเล่นไปเรื่อยๆดูนะว่ามันจะมีอะไรนะครับ แล้วจะลองดูแบบหลายๆอาชีพด้วยนะ ถ้าเกิด ต้องดูด้วยนะว่ามีคนดูเยอะหรือเปล่า
我从你眼中
<laughs> ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับดูบ่อยๆก็ดี ถ้าคนดูเยอะๆเดี๋ยวมันก็น่าทำต่อเนอะ
想了解更多音乐之心的故事，
จะได้แบบดูว่า เตรียมล่วงหน้านะครับว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมันจะ
不妨去一趟图书馆。
เก่งกว่าใน
图书管理员伊森会帮助你的。
PC หรือว่าเท่าๆเดิมหรือว่ายังไงนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับรีวิว Ragnarok X New Generation ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามต่อนะครับ
你想了解的信息，图书馆的书架上都有答案。
แล้วก็อนิเมะต่างๆในช anel รวมถึงเกมแนวเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้นะ เราจะไลฟ์สดกันช่วงเย็นนะครับ แล้วก็ช่วงค่ำก็จะมีอีกไลฟ์หนึ่งนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของพวกผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ